เชียงรายปิดดิสคว้าชาช่าร่วมทัพ สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ กวางโซ้งมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าในไทยลีกฤดูกาล 2019 บรรลุข้อตกลงคว้าตัวชาช่าแจ็คสันโคเอโยดาวยิงชาวบราซิลวัย 34 ปี เจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรอย่างเป็นทางการ โดยจรดปากกาเซ็นสัญญากับทางทัพกวางโซ้งมหาภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมลงสนามทำศึกไทยลีกนัดที่ 5 พบกับพีทีประจวบ FC ในวันที่ 12 กันยายนนี้ สำหรับชาช่าแจ็คสันโคเอลโยกองหน้ามากประสบการณ์ชาวบราซิล ผ่านการค้าแข้งมาแล้วมากมายทั้งในประเทศบราซิล มีประสบการณ์ผ่านการเล่นรายการยูโรปาลีกโคปาลิเบร์ตาโดเรสมาแล้ว และล่าสุดฤดูกาล 2019 กับสโมสรซองนัม FC ทีมในศึกเคลีกเกาหลีใต้ อีกทั้งเคยมีประสบการณ์ค้าแข้งบนเวทีไทยลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดยฝากผลงานไทยลีกทั้งหมด 71 นัด ยิง 54 ประตู 16 แอสซิสต์ รวมทุกถ้วย พร้อมพ่วงดีกรีดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาล 2017 ที่ยิงไปทั้งหมด 34 ประตูในฤดูกาลเดียว โดยทางชาช่าแจ็คสันโคเอลโยกล่าวว่าผมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่ได้กลับมาเล่นที่ประเทศไทยอีกครั้ง ผมอยากให้ทุกคนลืมอดีตของผม และผมมั่นใจว่าผมจะสามารถผลิตฟอร์มที่ดีในนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอย่างแน่นอน ทุกคนจะได้เห็นความทุ่มเทของผมตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงสนามจนกระทั่งนาทีสุดท้าย และผมขอพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนาม ชาช่ากล่าว